วิธีการสมัครร้านค้าใน ไลน์ แมน กดวงใน Merchant App แอปนี้นะคะดาวน์โหลดได้ใน Play Store เนาะ ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยกดเปิดได้เลย เมื่อกดเปิดนะคะเราก็กดลงทะเบียนก่อนเนาะลงทะเบียนเป็นร้านค้าค่ะร้านคาเฟ่นะคะ ก็กดได้เลย เมื่อกดไปแล้วนะคะเขาเขาก็จะบอกว่าถ้าเป็นร้านเนี่ยก็จะมีประเภทอาหารดังนี้เลย แล้วก็กดค้นหาร้านของเรานะคะ ถ้าค้นหาไม่เจอเราก็กดบวกข้างล่างเนาะ แล้วก็เพิ่มชื่อร้านของเราได้เลยค่ะ เพิ่มชื่อร้านแล้วก็เลือกประเภทอาหารรวมถึงการปักหมุดของร้านด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ความสนใจที่เลือกได้มากกว่าหนึ่งข้อเนาะว่าแบบเราสนใจอะไรจะลงโฆษณาเพิ่มไหมก็สนลงได้นะคะ แต่ว่าต้องเสียเงินเนาะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เลือกนะคะ ก็เอาตามปกติเลยนะคะ แล้วก็กรอกตามแบบสอบถามของเขานี่เลยนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ โพสต์ของร้านที่ใช้ในปัจจุบันก็กดไม่ได้ใช้โพสต์นะคะ ต่อไปเป็นการใส่ข้อมูลที่อยู่ของผู้ติดต่อนะคะ ก็ใส่ชื่อผู้ติดต่อแล้วก็ใส่เบอร์โทรไปค่ะ แล้วก็กดลงทะเบียนนะคะ มันก็จะมาในหน้าที่แบบให้เราใส่รหัส โอ ที พี ของเรานะคะ ที่ส่งมาในเบอร์ที่เมื่อกี้เราใส่ไปเนาะ เมื่อใส่รหัสเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเด้งขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการยืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะคะ เขาก็บอกว่าลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะคะ ก็กลับเข้าสู่หน้าหลักแล้วก็เข้าสู่ระบบด้วยเบอร์ของเราเลยค่ะ เมื่อกดเข้าไปนะคะ เราก็ใส่รหัสยืนยันนะคะ แล้วก็กดว่าฉันยอมรับเงื่อนไขนะคะ อ่านเงื่อนไขให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็ให้ความยินยอมค่ะ แล้วก็เปิดใช้บริการ Delivery เลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ข้อมูลกิจการของเราลงไปเลยนะคะ ว่าร้านมันจะเปิดวันไหนบ้างนะคะ ก็ติ๊กไปเลยค่ะ โดยต่อไปจะใส่ตำแหน่งที่อยู่ที่ตั้งนะคะ แล้วก็ใส่เสร็จเนี่ยเราก็ต้องเปิดการแจ้งเตือนด้วยเนาะ แล้วก็จะมีการใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราให้แบบโทรมาด้วยนะคะ ก็เข้าสู่หน้านี้แล้วค่ะ เป็นการสร้างเมนูรายการอาหารนะคะ แล้วก็สร้างขึ้นมาหนึ่งรายการเมนูค่ะ โดยอันนี้จะเป็นประเภทของอาหารนะคะ ก็กดยืนยันต่อไปได้เลยค่ะ จากนั้นใส่ชื่อเมนูใส่ราคารวมถึงใส่รูปด้วยนะคะ จากนั้นเราก็กดสมัครเข้าร่วม ไลน์แมน เลยค่ะ ข้างล่าง แล้วก็กดเข้าร่วม ไลน์ แมน จี พี เลยค่ะ เมื่อเราสมัครในร้านวงใน Merchant เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้เนาะ ให้เราเนี่ยเลือกร้านของเราเลยนะคะ เราก็กดถัดไป แล้วเราก็ใส่ชื่อร้านเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เมื่อใส่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่ข้อมูลส่วนตัวของเราเลยนะคะ ที่เราเปิดร้านนี้ไปเนาะ แล้วเราก็กดถัดไปเลยค่ะ เมื่อกดถัดไปนะคะ เขาก็จะบอกว่า Delivery เนี่ยเขาจะเก็บ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหารนะ แต่ถ้าที่ร้านก็คือเขาจะเก็บ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็กดตกลงได้เลย จากนั้นนะคะ เขาก็จะให้เราใส่หมายเลขบัญชีของเราเนาะ อัปโหลดเอกสาร บัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็สมุดบัญชีนะคะ แล้วก็เมื่ออัปโหลดเสร็จอะไรเสร็จนะคะ ก็กดส่งสัญญาได้เลยค่ะ แต่อย่าลืมอ่านข้อกำหนดด้วยนะคะ เมื่อส่งสัญญาเสร็จก็เข้าทางหน้าแอปได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถไปเพิ่มรายการเมนูอาหารได้นะคะ แล้วก็รอทางแอปแจ้งมาว่าได้สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะสามารถลงขายใน ไลน์แมน ได้แล้วค่ะ